ตื่นเลยเด่นจ้ะ นั่น นั่น อ่ะมึงบ่อย่างนอนกูก็จะบอกมึงนอนให้มึงอยู่สิล่ะ
ไปรถไปรถรถเกี่ยวรถเกี่ยว เห็นไหมเห็นไหมเห็นบ่
ปืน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 
บาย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 ยกบายบาย
นอนลงไว้เร็ว
แมวบัน เอาก็ได้ให้น้องเล่น แต่เอาโต๊ะนั่นดินะโต๊ะอีหยังน่ะดินะ
มาแต่เช้าเลย หิวข้าวเหรอ อาชี ไอ้อ้วน <laughs> อาชี นี่พี่สมบูรณ์พี่สมบูรณ์ บูรณ์ บูรณ์สมบูรณ์อืมสมบูรณ์ สมบูรณ์ อืมสมบูรณ์ อาชี ไอ้อ้วนไอ้อ้วน มินนี่มินนี่นะมินนี่มินนี่มินนี่ อะ มินนี่ แมวส้ม ตื่นแล้วเหรอ อืมแมวส้มนะครับนี่ นี่ครับกลุ่มแมวรวมตัวกันจะกินข้าวนะครับ นี่มีทั้งสมหวัง มีหมดเลย เลยเอาไว้ บุญหลายแล้วก็ มินนี่นะ ไม่ไปกินข้าวกับเขาเหรอหรือว่าอิ่มแล้วส้ม บ๊ายบายบ๊ายบายกล่อง